Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sammā arahaṃ, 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 sammā arahaṃ.
สัมมาอรหัง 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 บทแผ่เมตตาให้แก่ตนเอง Ahaṃ sukhito homi. ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข Ahaṃ niddukkho homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ Ahaṃ avero homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร Ahaṃ abyāpajjho homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายและความเบียดเบียนทั้งปวง Ahaṃ anīgho homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ Sukhī attānaṃ pariharāmi. จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu. จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย Abyāpajjhā hontu. จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu. จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu. จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ บทแผ่ส่วนบุญกุศล Idaṃ me mātāpitūnaṃ hontu, sukhitā hontu mātāpitaro. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้าจงมีความสุข Idaṃ me ñātīnaṃ hontu, sukhitā hontu ñātayo. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุข Idaṃ me garūpajjhāyācariyānaṃ hontu, sukhitā hontu garūpajjhāyācariyā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์และอาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครู อุปัชฌาย์ และอาจารย์ของข้าพเจ้าจงมีความสุข Idaṃ sabbadevatānaṃ hontu, sukhitā hontu sabbe devā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลาย ขอให้เทวดาทั้งหลายจงมีความสุข Idaṃ sabbapetānaṃ hontu, sukhitā hontu sabbe petā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลาย ขอให้เปรตทั้งหลายจงมีความสุข Idaṃ sabbaverīnaṃ hontu, sukhitā hontu sabbe verī. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงมีความสุข Idaṃ sabbasattānaṃ hontu, sukhitā hontu sabbe sattā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลาย ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ คำอธิษฐานขออโหสิกรรม Kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ sañcicca kammaṃ asañcicca kammaṃ khamantu me, ahosikammaṃ bhavatu me. กรรมใดๆ ที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ในชาติใดๆ ก็ตาม โดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ขอให้เจ้ากรรมและนายเวร จงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลย แม้แต่กรรมใดๆ ที่ใครๆ ทำแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ให้เขาเหล่านั้นมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ ปรารถนาสิ่งใดอันเป็นไปโดยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จด้วยเถิด Nibbānapaccayo hotu. คำกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร ข้าพเจ้าขออุทิศบุญจากการสวดพระพุทธมนต์นี้ ให้ท่านเจ้ากรรมนายเวรที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ ขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้ ท่านที่มีความทุกข์ ขอให้ท่านพ้นจากทุกข์ ท่านที่มีความสุข ก็ขอให้ท่านมีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไป เมื่อท่านเจ้ากรรมนายเวรที่ส่งผลอยู่ในขณะนี้ ได้รับผลบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้อุทิศให้แล้วนี้ โปรดอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้า ให้ถึงซึ่งความเป็นผู้พ้นทุกข์ ด้วยอำนาจบุญที่อุทิศให้ในครั้งนี้ด้วยเถิด สาธุ